สวัสดีในยามค่ำคืนเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนครราชสีมา มีบรรยากาศการตกแต่งชานชาลาแบบย้อนยุคนะในวันเปิดเดินรถไฟ มีการพันผ้านะสีขาวสลับแดงนะครับแล้วก็ประดับ ธงช้างเผือก ตลอดชานชาลานะก็เป็นบรรยากาศที่ย้อนยุค อันนี้ก็เป็นเวลาค่ำคืน เดี๋ยวเรามาดูนะบรรยากาศรถไฟเข้าสถานี ในบรรยากาศย้อนยุคนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะทางสถานีก็จัดงานหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะ ก็มาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถที่จะเข้าจอดก็เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่สอง อุบลราชธานีกรุงเทพ ดูพร้อมกับบรรยากาศธงช้างเผือกนะ
หนาวยาวแล้ว แต่วันนี้รถไฟอ่ะ ได้ขึ้นสำรองพักแล้วจะได้นั่งสบาย ต้องรอสุดท้ายจะได้นั่งสบาย ได้พักบ้าง ของในรถ
รถจักรเป็นอันสตอม สี่หนึ่งสามหก
ป้าตามหนูมานะ ไม่เห็นนะ สำรองพักตรงนี้ค่ะขึ้นเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่ถึงสถานีนครราชสีมาผู้โดยสารก่อนลงจากรถโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากรถถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนจอดเทียบรางที่สามรถเร็วหนึ่งสี่สองรับส่งผู้โดยสารต้นทาง อุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพเที่ยวเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับมีตัวโดยสารกับรถคันนี้แล้ว นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถครับที่นี่ถึงสถานีนครราชสีมาครับ
นี่นะครับธงช้างเผือก
กี่ถุงคะ
เร็วหนึ่งสี่สองออกจากนครราชสีมารับส่งผู้โดยสารที่สถานี สุขินศูนย์หนึ่งสี่คิวไปทางต่อไปตามลำดับครับ
นะคะ
ก็ได้เวลาขบวนรถออกแล้วนะ ขบวน หนึ่งสี่สอง กับบรรยากาศย้อนยุคที่โคราชในช่วงยามค่ำคืน สำหรับที่สถานีนครราชสีมานะ ในช่วงกลางดึกหน้าหนาวๆนี้ก็อุณหภูมิใช้ได้นะครับผม <laughs> อันนี้ยืนถ่ายอยู่ก็มือสั่นนะเพราะด้วยความหนาวของอากาศ ไม่เชื่อก็ดูธงนะพลิ้วปลิวไสว บรรยากาศที่หาได้ยากนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ